Good morning, student ประถม5 Welcome back to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูบัวกันนะคะ ในหัวข้อวันนี้ที่เราจะเรียนต่อจากครั้งที่แล้วก็คือ I am here แปลว่าฉันอยู่ที่นี่ค่ะ I ก็คือฉัน am ก็คือแปลว่าเป็นอยู่คือเหมือนกับ is am are here ก็คือที่นี่ I am here ฉันอยู่ที่นี่ค่ะ มีใครรู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไร What is this? สิ่งนี้คืออะไรคะ หน้าตาเหมือนกับจดหมายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ภาษาอังกฤษอะเขาเรียกว่า postcard postcard คนไทยก็จะเรียก postcard postcard อย่างเงี้ยค่ะ มีใครรู้ไหมคะว่ามันมีคำที่บัญญัติคำนี้ในภาษาไทยด้วย คุณครูให้การบ้านทุกคนลองไปหาดูแล้ว อย่าลืมเอามาตอบในวันพฤหัสนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคน วิธีนี้วิธีการเขียนใช่ไหมคะ การจะเขียนโปสการ์ดให้ใครสักคนเนี่ย เราต้องเริ่มต้นที่อันแรกเราต้องเขียนก่อนว่าเราจะส่งให้ใครก็คือ dear dear ว่าเราจะเขียนถึงแม่ก็คุณแม่ที่รัก dear mom อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เราก็ต้องใส่ประโยคที่จะเป็นการเล่าเรื่องที่เราไปมาใช่ไหมคะ หรือเราสถานที่เราอยู่ตรงนั้น ซึ่งจริงๆแล้วโปสการ์ดพวกนี้มันสามารถหาซื้อได้ตามแหล่งท่องเที่ยวแถวนั้นได้เลยนะคะ เพราะจะมีแบบเป็นเหมือนเป็นวัฒนธรรมของพวกนักท่องเที่ยวอะค่ะ เขาจะเขียนโปสการ์ดเนี่ยแล้วก็ฝากที่ร้านส่งเลย เพื่อส่งกลับไปประเทศตัวเอง หรือบางทีก็ส่งกลับไปนั่นแหละที่ที่เขาจากมาอะไรเงี้ยค่ะ หรือส่งหาคนที่เราอยากจะส่งให้ก็ได้ มันมีค่าบริการอยู่อะไรแบบเนี้ย ทีนี้ถ้าเราจะเขียนเล่าใช่ไหมคะ เราก็ต้องเดี๋ยวเราไปดูที่โครงสร้างที่แจ็คกี้เขียนหาลูซี่ก่อน อย่างแจ็คกี้เนี่ยเขาเล่าว่า I am in London now ก็คือฉันอยู่ในประเทศลอนฉันอยู่ในกรุงลอนดอนตอนนี้ Yesterday I went to the Tower of London เมื่อวานนี้ฉันได้ไปเที่ยวที่หอคอยแห่งลอนดอน I saw the crown jewels ก็คือฉันได้เห็นได้พบ ได้ชมมงกุฎประดับเพชร I went to the London Eye ฉันได้ไปที่ London Eye I got on the giant observation wheel ฉันได้ขึ้นไปบนหอสังเกตการวงล้อขนาดยักษ์ giant ก็แปลว่ายักษ์ใช่ไหมคะ Which is ที่ซึ่งแปลว่าที่ซึ่ง the highest in the world ก็คือเป็นหอสังเกตการที่มีขนาดสูงที่สุดในโลกทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราจะเขียนยังไง ถ้าเป็นของเราเราเอาโครงสร้างมาจากของเขาเนาะ ก็มาดูที่ I am in ทีนี้เราก็จะบอกใช่ไหมคะ อย่างคุณครูบัววาดไปว่าคุณครูบัวไปบางแสน คุณครูก็จะมาเติมตรงนี้ว่า I went to บางแสน now I went to บางแสน now ไม่รู้ว่าบางแสนเขียนนี้ไหมอ่ะ แล้วก็ yesterday I went to อ่ะ ก็คือว่าก่อนที่จะมาถึงบางแสนในวันเนี้ย คุณครูไปไหนมา คุณครูอาจจะไปเที่ยวพัทยามา ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นว่าทุกคนจะต้องเติม went เสมอนะคะ เพราะ went เนี่ยเป็นช่อง 2 ของ go ใช่ไหม go เป็นช่อง 1 แล้วก็ gone คือช่อง 3 ซึ่งแปลว่าไปทั้งหมดเลย แต่เราต้องใช้ให้ถูก tense เพราะว่า yesterday มันคือการบอกเหตุการณ์ในอดีตค่ะ เราใช้คำว่า went เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่จบไปแล้วนั่นเอง ก็คือฉันไปไหนมา สมมติว่าคุณครูไปพัทยา แต่ถ้าพวกหนูจะบอกว่า อ๋อ เมื่อวานหนูไปกินข้าวมาที่ไหน หนูก็เขียนว่า I ate อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าอย่างคุณครูไปพัทยามา คุณครูก็จะเขียน yesterday I went to พัทยา พัทยาเป็นชื่อเฉพาะ เราเรียนไปแล้วอ่ะ พัทยาเราก็ต้องใส่ P ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ P ตัวใหญ่ T T Y เอ้ย T T A Y A พัทยา หลังจากนั้นคุณครูได้เห็นอะไรล่ะ I saw people around I saw people around ก็แปลว่าฉันเห็นผู้คนโดยรอบมากมาย around ทีนี้เราก็จะมาต่อที่ I went to คุณครูไปไหนมาอีกล่ะ คุณครูไปไหนดีนะ I went to ชลบุรีฉันไปที่ชลบุรีมา ชลบุรีต้องเป็นตัว C ตัวใหญ่นะคะ ชลบุรี คุณครูไปที่ตัวเมืองชลบุรีมา แล้วก็ I got อะไรดีอะ little key ring key ring ก็คืออะไร มีใครรู้บ้าง key แปลว่ากุญแจ ring แปลว่าแหวน แหวนที่มีกุญแจที่มีแหวนก็คือพวงกุญแจนั่นเอง I got a little key ring ก็คือได้ซื้อพวงกุญแจมา ทีนี้ไปดูต่อไปว่าเราจะเขียนอะไรต่อ ค่ะ ก็อย่างจากโครงสร้างต่อมาของที่แจ็คกี้เขียนนะคะ แจ็คกี้เขาก็จะสรุปขมวดเรื่องว่าเขาตอนที่เขาเล่าเนี่ยก็คือ before coming back to Bangkok ระหว่างที่ก่อนที่เขาจะกลับไปที่กรุงเทพเนี่ย แจ็คกี้เขาบอกแบบนี้นะ I took the Eurostar to Paris ฉันได้ขึ้นรถไฟ Eurostar เป็นรถไฟความเร็วสูงค่ะ to Paris ก็คือไปเที่ยวที่กรุงปารีสต่อ กรุงปารีสนี่อยู่ในฝรั่งเศสนะทุกคน It will be exciting to get to the top of Eiffel Tower มันน่าจะตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ขึ้นไปบนยอดสูงสุดของหอไอเฟล to see the view of Paris เพื่อจะได้ชมวิวที่งดงามของปารีสค่ะ ถ้าเป็นเราล่ะ เราจะเขียนว่าไง ตอนนี้เราอยู่แค่เที่ยวในประเทศ เราเขียนว่าอะไรดี เราก็เขียนว่า อ๋อ โทษทีค่ะ คุณครูอธิบายผิด ก็คือมันต้องลงท้ายประโยคก่อนว่า hope you are well ก็แปลว่าหวังว่าเธอจะสบายดีนะ ด้วยรักก็คือ love จากแจ็คกี้เราก็ต้องลงชื่อไปด้วยว่าเราจะเขียนอย่างแจ็คกี้เขาก็ลงชื่อตัวเองใช่ไหม อ่ะทีนี้ถ้าเราจะเขียนเองล่ะคะ คุณครูก็เลยคิดว่าเออยังไงทุกคนก็อยู่ตอนนี้ที่เป็นทุกคนเที่ยวอ่ะคือเที่ยวในประเทศไง เราก็จะเขียนว่า before coming back to Bangkok ก่อนที่ฉันจะกลับไปกรุงเทพ I write this postcard ฉันได้เขียน postcard นี้It will be arrive to you มันก็คงจะไปถึงคุณ after I back to Bangkok already หลังจากที่ฉันน่ะถึงกรุงเทพแล้ว ก็คือในด้วยความที่มันอยู่ในประเทศเราอะเนาะ บางทีเราไม่ได้เที่ยวนานขนาดนั้นอะเราจะไปเที่ยวแค่ 3 วัน เราส่งโปสการ์ดไปมันอาจจะยังไม่ถึงด้วยซ้ำที่จะถึงหาคนที่เราจะส่งอะแต่เราก็กลับไปถึงกรุงเทพแล้วอะทีนี้เราก็ใส่ชื่อตัวเองค่ะ อ๋อ ใส่ประโยคว่าอะไรดีอะ Hope you are well เหมือนเขาก็ได้ค่ะ Hope you are well Hope you are well อ่ะทีนี้เราก็ใส่ชื่อตัวเอง แต่คุณครูไม่ใส่ชื่อตัวเอง คุณครูจะเขียนว่า miss you อ่ะเพราะคิดถึงแล้วเนี่ย คิดถึงคนที่ส่งให้ แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองลงไป ทุกคนก็สามารถทำแบบนี้ได้เลย ใส่ชื่อตัวเองลงไปด้วย คุณครูก็เขียนครูบัว จบแล้วค่ะในส่วนของวิธีการเขียนโปสการ์ด ก็เดี๋ยวคุณครูจะรอดูที่ทุกคนส่งมานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างที่สามารถเอารูปนี้ไปเขียนเป็น pattern ได้เลย แต่ถ้าดูวิดีโอประกอบด้วยก็จะดีมากอ๋อขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ตรงฝั่งขวาตรงเนี้ยที่คำว่า to เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย put the address of receiver ก็คือให้ใส่ที่อยู่ของผู้รับ สมมุติว่าเราอยู่กับพ่อแม่เราก็ส่งไปที่บ้านตัวเองใช่ไหม เราก็ใส่ที่อยู่บ้านตัวเอง แล้วก็ตรงเนี้ยที่คุณครูบอกว่าให้ใส่ชื่ออ่ะ คุณครูบอกว่าอยากให้ทุกคนใส่ชื่อเล่นของตัวเองนะ คุณครูจะได้รู้ชื่อเล่นพวกหนูด้วย อ่ะ ทีนี้ก็ put the address of receiver เราก็ใส่ที่อยู่ไป เช่น บ้านเลขที่ 12 หมู่ M ก็คือหมู่นะคะ หมู่ 3 ซอย 4 SOI ออกเสียงว่าซอย ซอย 4 ถนนอะไรก็ five road อย่างนี้ก็ได้ five road ROAD อยู่ถนน 5 อ่ะ Bangkok ไปเลย ง่ายดี สงสัยวันนี้ไม่สงสัยครั้งนี้คงไม่ต้องเฉลยแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าเหมือนกันหมด แต่เดี๋ยวจะสุ่มผลงานของคนที่ส่งมาให้ดูแล้วกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่ post code นะคะ post code post code ไม่ต้องเขียนคำว่า post code นะทุกคน post code คืออะไร post code คือไอ้เลข 5 ตัวที่เราใช้อ่ะ ก็คืออย่างพื้นที่บ้านคุณครูก็ 10150 ซึ่งภาษาอังกฤษเขาก็สามารถ post code กับ zip code เนี่ยเหมือนกัน zip code แล้วแต่ว่าเขาจะใช้อันไหน อย่าลืมใส่เลขไปรษณีย์มาด้วย ทีนี้เราก็สามารถติดสแตมป์ค่ะ ติดสแตมป์เดี๋ยวคุณครูจะวาดสีเขียวให้ เราติดสแตมป์รูปใครเดียรูปดอกไม้อะ รูปดอกไม้ แล้วเราก็ ส่งไปรษณีย์ได้เลย ส่งไปในตู้ได้เลย ถ้าส่งในประเทศนะ แต่ถ้าส่งไปต่างประเทศเราก็ฝากร้านส่งก็ได้ค่ะ จบลงแล้วตรงนี้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ทำดีมากค่ะ Good. The answer from this worksheet will be at random from student works. คือคำตอบจากในบทฝึกหัดนี้เดี๋ยวคุณครูจะสุ่มมาอธิบายอีกรอบนึงว่าตรงไหนของใครผิดตรงไหนนะคะ แต่คุณครูจะไม่เปิดเผยชื่อแน่นอน And show up only in video ก็คือจะนำมาเผยแพร่เป็นวิดีโอเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะลงวิดีโอนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2021 นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันค่ะ บ๊ายบาย